ป้อนข้าวลูกแบบไหนดีระหว่างตักบดป้อน คุณพ่อคุณแม่ป้อนให้ลูกทาน หรือ BLW นะคะ คือให้ลูกค่ะหยิบอาหารกินเองนะคะ การกินข้าวของเด็กนั้นนะคะ ที่เราเห็นกันโดยส่วนใหญ่ก็จะมี 2 แบบนะคุณแม่ แบบแรกก็คือว่าคุณแม่ค่ะเป็นคนที่เตรียมอาหาร บดนะคะอาหารหรือว่าปั่นอาหารนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองค่ะเป็นคนที่ป้อนอาหารให้กับลูกของคุณแม่กินส่วนใหญ่คือจะเป็นวิธีนี้ใช่ไหมคะมีในส่วนของการทานที่เรียกว่าให้ลูกของเราอะค่ะเป็นคนที่กำหนดอาหารด้วยตัวของเขาเอง หรือที่เราเรียกว่า BLW Baby Led Weaning ก็คือว่าไม่บดไม่ปั่น ไม่ป้อน เด็กกำหนดนะคะแล้วก็กินอาหารได้ด้วยตัวของเขาเอง โอเคไหมแต่ละแบบต่างกันอย่างไรนะคะ เราจะใช้หลักการนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบบดปั่นป้อนพ่อแม่เป็นคนตักอาหารให้ลูกกินเองเนาะ ยึดหลักก็คือว่าลูกอ่ะจะต้องมีความพร้อมในการกินข้าว จะต้องเริ่มในการกินข้าวคือเมื่อลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำย่อยต่างๆนะคะลำไส้ต่างๆนะคะ ไตทำงานได้ดีมากขึ้น สามารถที่จะย่อยอาหารได้ในระดับหนึ่งเนาะ ลูกสามารถที่จะฝึกควบคุมการทรงตัวได้เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะในการที่จะกินข้าวนะคะ ก็คือไม่เร็วเกินกว่า 4 เดือน แต่ว่าก็ต้องไม่ช้านะคะกว่า 6 เดือน หรือว่าเอาแบบสบายใจก็คือที่อายุประมาณ 6 เดือนนั่นเอง ที่สำคัญคือจะต้องทานนะคะให้ครบทั้ง 5 หมู่ แล้วก็จะต้องมีความที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สะอาดถูกหลักนะคะ ที่สำคัญคือต่อให้เราค่ะบดป้อนอาหารให้ลูกกิน เราก็จะต้องมีการบดอาหารนะคะให้มันเหมาะสมในแต่ละช่วงวัยของลูก เพราะลูกเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาต้องสามารถที่จะกินอาหารเหมือนผู้ใหญ่ของเราได้ ถ้าเราค่ะจะบดป้อนอาหารให้ลูกกิน ก็จะต้องบดนะคะยกตัวอย่างเช่น 6 เดือนถึง 8 เดือนจะต้องบดนะคะลักษณะเหมือนเนื้อโจ๊ก 8 เดือนนะคะถึง 10 เดือนบดลักษณะเหมือนเนื้อข้าวต้ม และที่อายุประมาณ 10 เดือนขึ้นไปนะคะจนถึงประมาณปีหนึ่งหรือว่า 1 ปีขึ้นไป ต้องกินลักษณะเหมือนข้าวเม็ดนะคะข้าวสวยหุงนิ่มนะคะเหมือนผู้ใหญ่เราโอเคไหมอันนี้คือในเรื่องของการที่บดปั่นป้อนทั้ง BLW นะคะหรือว่า Baby Led Weaning นะคะเนาะคือคอนเซปต์ไม่บดไม่ปั่นไม่ป้อนลูกกินอาหารด้วยตัวของลูกเอง คุณแม่เป็นเพียงแค่คนค่ะนำเสนออาหารนะคะให้กับลูกและลูกค่ะจะเป็นคนกำหนดอาหารนะคะและกินอาหารด้วยตัวของลูกเอง อยากให้ลูกได้กินแบบ BLW นะคะคุณแม่จะต้องรู้ก่อนว่าแล้วลูกของคุณแม่เนี่ยจะกินแบบ BLW เมื่อลูกของคุณแม่ค่ะมีความพร้อมหรืออายุเท่าไหร่หนึ่งเลยนะคะลูกของคุณแม่จะต้องนั่งได้ด้วยตัวของเขาเอง หรืออายุราวๆประมาณ 6 เดือนนั่นเองค่ะ ดอกจันนะคะถ้าลูกของเราค่ะมีโรคประจำตัว หรือลูกของเรานะคะคลอดก่อนกำหนดกรณีนี้ปรึกษาคุณหมอก่อน ว่าการป้อนแบบ BLW ค่ะเหมาะสมกับลูกเราหรือไม่ ถ้าเหมาะสมก็ไปโลดแต่ถ้าคุณหมอบอกว่าโอยังไม่โอเค ก็บดปั่นป้อนกันไปก่อน ข้อ 2 คือลูกของคุณแม่ค่ะจะต้องสามารถที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะโดยทั่วไปแล้ว 6 เดือนนะคะพัฒนาการของเด็กในวัยนี้คือ มีความที่แบบอยากคว้าของเข้าปากนะคะ เห็นเรากินอะไรก็อยากจะกินไปหมดเลยอันนี้บ่งบอกว่าน่าจะ BLW ได้นะ นั่งได้แล้วก็คว้าของเข้าปากได้ เห็นใครกินก็อยากจะกินหมดเลยนะคะเนาะ3คือลูกไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมาแล้ว ก็คือไม่มี extrusion reflex แล้ว ลูกสามารถที่จะใช้ลิ้นนะคะตวัดอาหารเข้าปากของลูกได้ก็โอเค บ่งบอกว่ามีความพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ข้อ4ก็คือว่าลูกค่ะจะต้องน้ำหนักตัวนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อตอนเกิดเราจะได้แบบโอเคสบายใจนะคะว่าลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มแบบ BLW ได้โอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือจะให้ลูกกินแบบ BLW นะคะ4ข้อสั้นๆ คือลูกนั่งได้มีโรคประจำตัวไปถามคุณหมอก่อนคลอดก่อนกำหนดไปถามคุณหมอก่อนเนาะ2คือลูกอาจจะต้องหยิบอาหารเข้าปากได้ เห็นใครกินอาหารอะไรคืออยากจะกินไปหมดเลย อยากจะหยิบจับอาหารเข้าไปหมดเลย3คือลูกไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมาแล้ว และ4น้ำหนักตัวลูกค่ะจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะเป็น2เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อตอนเกิด ยกตัวอย่างเช่น ตอนคลอดมาด้วยน้ำหนักนะคะ3กิโลเมื่ออายุประมาณสัก6เดือนอย่างน้อยๆน้ำหนักตัวเนี่ยจะต้องขึ้นเป็น2เท่าก็คือจะต้องมากกว่า6กิโลแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมคะ เราถึงจะสามารถที่จะเริ่มแบบ BLW ได้นะ ทีนี้จะกินแบบ BLW อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะหญิง แน่นอนนะคะเนาะอุปกรณ์ที่เราค่ะจะให้ลูกกินแบบ BLW 1นะคะคุณแม่อาจจะต้องลงทุนซื้อนะคะเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้นั่งกินข้าวที่มีพนักพิงทางด้านหลัง และความสูงอะค่ะพอๆกับโต๊ะกินข้าวผู้ใหญ่เราเพื่อที่จะได้ฟีลว่าลูกค่ะนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะอาหารกับผู้ใหญ่เรา เพราะว่าการกินแบบ BLW อะค่ะมันคือเป็นการที่แบบกินเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่กินนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเราค่ะจะต้องให้ลูกค่ะนั่งนะคะเนาะเก้าอี้ของเขาไม่เดินป้อน ไม่นอนกิน ไม่วิ่งป้อนโอเคไหมจะต้องนั่งบนเก้าอี้เป็น high chair นะคะมีพนักพิงหลังนั่งกินเท่านั้นโอเคไหม2ก็คือแน่นอนค่ะคุณแม่คะเลอะสะบัดนะคะเนาะเธอจะต้องมีผ้ากันเปื้อนบ้างที่ต้องรู้หลักด้วยว่าแล้วหลักการของกินแบบ BLW เนี่ยมันจะต้องใช้หลักการอย่างไร ต้องเข้าใจด้วย ถ้าไม่เข้าใจค่ะ ไม่อยากให้คุณแม่ค่ะ ไป action ด้วยตัวของตัวเองแล้วแบบพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กนะคะ ช่วยเหลือลูกไม่ได้อันนี้ก็ไม่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าจะต้องรู้หลักการพ่อแม่ต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ1การกินแบบ BLW นะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่ห้ามปล่อยลูกไว้เพียงลำพังแต่เพียงคนเดียว จะต้องอยู่นะคะ ดูแลลูกคอยสังเกตอาการลูกอัพลูกอยู่ข้างๆ อยู่กับลูกตลอดเวลา และดอกจันอีกนั่นก็คือ คนที่อยู่กับลูกเนี่ย ต้องเข้าใจวิธีการกินแบบนี้ด้วย และในขณะเดียวกันจะต้องสามารถที่จะประเมินได้ว่าเด็กคนเนี้ยอาหารติดคอ หรือว่าแค่ขย้อนอาหาร และรู้วิธีการปฐมพยาบาลลูกเพราะจะต้องบอกเลยว่าการกินแบบ BLW เนาะคือน้องค่ะจะต้องใช้มือของเขาค่ะหยิบอาหารเข้าปากด้วยตัวของเขาเอง ในเด็กค่ะบางคนที่ยังจะแบบกำหนดขนาดอาหารได้ ไม่โอเคเนาะเขาไม่รู้ว่ามันจะต้องกัดปริมาณเท่าไหร่นั่นนู่นนี่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการเกิดสภาวะอาหารติดคอได้เพราะฉะนั้นคือเราเองค่ะจะต้องรู้ด้วยว่าอ่ะโอเคกินแบบไหนและรู้วิธีการที่จะช่วยเหลือปฐมพยาบาลลูกได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยกับลูกตลอดเวลาเข้าใจการกินนี้และรู้วิธีการประเมินและปฐมพยาบาลลูก2คือคุณแม่บางคนบอกว่าแม่ BLW อ่ะลูกจะต้องแบบเคี้ยวอาหารด้วยตัวของเขาเองเพราะว่าเราไม่บดไม่ปั่นไม่ป้อนใช่ไหมคะแล้วเต้าเนี่ยยังไม่มีฟันเพราะว่าบางคนเนาะ 8-9 เดือนฟันยังไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยแล้วลูกฉันจะกินได้ไหมก่อน 8-9 เดือนฟันลูกฉันยังไม่ขึ้นเพราะว่าฟันเด็กค่ะสามารถที่จะขึ้นช้าได้ประมาณปีหนึ่งไม่เกินปีครึ่งถ้าสมมติปีหนึ่งปีครึ่งนะคะฟันลูกยังไม่ขึ้นเงี้ยค่ะหากกังวลใจก็สามารถไปปรึกษากับคุณหมอทันตกรรมเด็กให้ช่วยประเมินดูว่าอ่ะฟันลูกเราทำไมดูแบบขึ้นช้าจังเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือจะต้องบอกเลยว่าการกินแบบ BLW มีฟันไม่มีฟันนั่นไม่ใช่ประเด็นนะคะเพราะว่าพลังเหงือกนะคะคุณขาถ้าสมมติว่าเจ้าเหงือกเนี่ยค่ะไปกัดเต้านมของคุณนะคะแสบซวงน้ำตาเล็ดน้ำตาล่วงนับภาษาอะไรกับแค่ข้าวนะคะหรือว่าอาหารที่เขานะคะบดเคี้ยวนะคะด้วยเหงือกของเขาเพราะฉะนั้นคือมีฟันไม่มีฟันนั่นไม่ใช่ประเด็นคุณอย่าไปดูถูกนะคะแรงเหงือกของลูกคุณนะอันที่3ก็คือว่าพ่อแม่ ไม่กดดันเรื่องปริมาณอาหารลูก โอเคไหมคุณแม่ไม่สามารถที่จะแบบไปกำหนดได้เหมือนคุณแม่หาตักบดป้อนว่าลูกจะต้องกินนะคะเนาะ 3-4 ช้อนโต๊ะไม่กดดันไม่กะเกณฑ์คุณพ่อคุณแม่คือมีหน้าที่อย่างเดียวคือนำเสนอ อาหารที่คุณรังสรรค์ขึ้นมาด้วยฝีมือของคุณแล้วก็วางไว้ทางด้านหน้าของลูกไม่กำหนดไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาให้เขาอะค่ะเด็กคนนั้นนะคะเป็นคนที่หยิบจับอาหารเข้าปากด้วยตัวของเขาเองเขาต่างหากลูกต่างหากนะคะที่เป็นคนกำหนดปริมาณอาหารว่าฉันจะกินและฉันจะหยุดกินเมื่อฉันอิ่มเท่านั้นเอ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปกำหนดเขาอย่างเงี้ยแม่แล้วเขาจะยอมกินไหมก่อนเด็กจะเริ่มจากการที่มองสำรวจก่อนว่าอะไรเริ่มจากสำรวจหยิบจับสัมผัสบี้กำเละปาแล้วแต่เขาเลยคือเขาจะเริ่มจากการสำรวจหยิบจับของเขาก่อนจากนั้นเขาถึงจะเริ่มนะคะจากการที่อ่ะลองดูเอาเข้าปากแล้วก็เริ่มสู่กระบวนการนะคะของการที่อ๋อเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อต้องเคี้ยวต้องใช้เหงือกบดนะอ๋อต้องกลืนนะต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะไม่งั้นย่อนออกมาเพราะฉะนั้นคือ เวลาที่เราค่ะเสิร์ฟหาอาหารให้ลูกเราไม่ต้องไปกำหนดกะเกณฑ์ให้เขาค่ะเป็นคนที่ action นะคะการกินของเขาคุณแม่ทำได้เพียงแค่อ่ะ cheer up อยู่ข้างๆอาจจะเริ่มจากการที่สำรวจนะคะบดกำบี้เล่นขยำนะคะก่อน แล้วก็กว่าจะกินเป็นกิจจลักษณะอาจจะใช้ระยะเวลาร่วมประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง ทีนี้คุณแม่บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าลูกฉันไม่กินข้าวอย่างเงี้ยต้องกังวลอะไรไหมจะต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเด็กหนึ่งจะต้องแบบไม่มีโรคประจำตัวเนาะอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ต้องไม่คลอดก่อนกำหนดนะคะคุณหมอต้องแบบโอเคกับวิธีการกินแบบนี้นะคะถึงจะสามารถที่จะให้ลูกกินได้เนาะเพราะฉะนั้นคือในส่วนตรงเนี้ยเด็กที่อายุก่อน1ปียังไงเองลูกก็ยังคงต้องกินนมเป็นอาหารหลักของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะเราต้องการที่จะสุดท้ายแล้ว final คือคาดหวังนะคะอยากให้ลูกค่ะได้ฝึกเนาะในเรื่องของการกินแบบ blw นะคะสรุปแล้วนั่นก็คือว่า1นะคะจะกินแบบ blw จะต้องไม่ปล่อยลูกไว้คนเดียวคนที่อยู่ด้วยจะต้องเข้าใจนะคะแล้วก็สามารถที่จะประเมินนะคะว่าอาหารติดคอหรือว่าลูกขย้อนอาหารอย่างไรแล้วก็ปฐมพยาบาลลูกได้ถูกนะ2คือไม่ต้องสนใจมีฟันหรือไม่มีฟันอันนั้นไม่ใช่ประเด็น3คือคุณพ่อคุณแม่ไม่กดดันไม่กะเกณฑ์ปริมาณอาหารนะคะทำหน้าที่คือเสิร์ฟอาหารนะคะที่มีประโยชน์ถูกสุขลักษณะอนามัยให้กับลูกนะคะลูกต่างหากนะคะที่จะเป็นคนกะเกณฑ์กำหนดปริมาณอาหารได้ด้วยตัวของเขาเองยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5ปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะไม่มีลมหายใจอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการก็คือว่าปั๊มหัวใจลูกวิธีการปั๊มหัวใจลูกก็คืออยากให้ลูกได้กินแบบ blw นะคะคุณแม่ต้องรู้หลักปฐมพยาบาลเวลาที่ลูกของคุณแม่ อาหารติดคอด้วยถ้าน้องอะขย้อนอาหารจะมีความรู้สึกเปล่งเสียงได้น้องอาจจะยังมีเสียงยังสามารถที่จะเปล่งเสียงพูดได้หน้าแดงๆน้ำตาจะไหลคนมันจะอ้วกคนมันจะขย้อนอาหารออกมาถ้าเป็นแบบนี้ค่ะไม่ได้อันตรายอะไรนะคะเนาะอย่างที่บอกคือมันเป็นกลไกของร่างกายนะคะเพื่อไม่ให้อาหารที่มันชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ยค่ะมันหลุดนะคะเนาะจนไปติดนะคะหลอดลมเด็กค่ะจะขย้อนอาหารที่ชิ้นใหญ่ๆค่ะออกมาทางด้านหน้าเพื่อเป็นการที่บอกเตือนตัวของเขาเองนะคะว่าอาหารเนี่ยชิ้นใหญ่ไปยังกลืนไม่ได้ต้องมาเคี้ยวใหม่ก่อนเด็กก็จะเริ่มจากกระบวนการคือบางคนก็คืออาจจะแบบอ้วกออกมาเลยหรือว่าบางคนก็คืออาจจะแบบขย้อนออกมานิดนึงและจากนั้นค่ะเขาก็จะเริ่มเรียนรู้นะคะเริ่มเคี้ยวอาหารใหม่ให้มันละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมจากนั้นถึงค่อยๆบรรจงนะคะกลืนอาหารเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะกระบวนการของการขย้อนเนี่ยค่ะเด็กจะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าแบบเนี้ยเราอะกัดคำใหญ่จนเกินไปมันไม่โอเคเราจะต้องเคี้ยวให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กลืนอาหารใหม่นะคะเราถึงจะปลอดภัยนะตัวเองนะคะอันนี้คือกระบวนการที่เราเรียกว่าการขย้อนอาหารนั่นเองค่ะแล้วอาหารติดคอล่ะแม่เวลาที่เด็กอะค่ะเขาอาหารติดคอนะคุณแม่คะคุณแม่จะสังเกตเลยว่าเด็กอะจะไออย่างรุนแรง ร้องไม่มีเสียงการที่อาหารติดคอเนี่ยมันมีทั้งแบบบางส่วนกับอุดกั้นทั้งหมดเลยนะคะมาแล้วแต่ว่าเด็กค่ะอุดกั้นแค่บางส่วนหรือว่าทั้งหมดเลยคือทางเดินหายใจค่ะหรือว่าอากาศที่มันเข้าไปอ่ะมันจะเริ่มน้อยลงคุณแม่จะเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกค่ะคือหน้าเขียวไปหมดเลยนะต้องรีบช่วยเหลือลูกค่ะอยู่กับคนอื่นภายในบ้านนะคะจะต้องให้คนในบ้านนะคะโทร1669ก่อนคือเราค่ะจะต้องปฐมพยาบาลลูกด้วยแต่ในขณะเดียวกันค่ะเราจะต้อง ตามขอความช่วยเหลือจากทีมมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราค่ะช่วยเหลือน้อง แล้วน้องค่ะอาการแย่ทีมค่ะอาจจะเข้ามาช่วยเหลือน้องใน step ต่อไปนะคะ เป็นการส่งหมายต่อนะคะเนาะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราช่วยเหลือน้องและอาหารนะคะคือมันหลุดออกมาแล้วนะคะ น้องเองก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจนะคะ ประเมินต่อว่ามีสภาวะอะไรที่น่ากังวลหรือไม่ช่วยปฐมพยาบาลลูก เวลาที่ลูกน้อยของเรานะคะ เกิดอาการคืออาหารติดคอก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าคุณแม่ค่ะจะนั่งบนเก้าอี้เหมือนกันกับแม่โบ หรือคุณแม่ค่ะจะนั่งแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะแล้วแต่อันนี้คือจะสาธิตให้ดูเนาะถ้าสมมุติว่าเราจะนั่งแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน อันดับแรกค่ะ ถ้าสมมุติว่า น้องอะค่ะเขาอาหารติดคอนะเราต้องดูก่อนว่าที่มันติดคออยู่เนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นแล้วสามารถที่จะเอานิ้วก้อยของเราค่ะเขี่ยออกได้ไหมถ้าสมมติว่าโอเคอาหารติดคอปุ๊บนะคะ แล้วคุณแม่ค่ะจับน้องนะคะขึ้นมามองดูก่อนนะคะเนาะว่าเห็นอาหารอยู่ในคอในปากของลูกหรือไม่ถ้าเห็นใช้นิ้วก้อยของเรานะคะเขี่ยเอาอาหารออก แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ประเมินมองดูแล้ว ยังไงก็ไม่เห็นนะคะเนาะไม่แนะนำให้คุณแม่พยายามไปคว้านหาหรือว่าไปดันอาหารออกอะไรใด ๆ เพราะจะยิ่งทำให้อาหารค่ะมันยิ่งติดลึกเข้าอีกนะคะ ยิ่งอันตรายเนาะยกตัวอย่างเช่นเราอุ้มลูกนะคะมาแบบนี้ใช่ไหมมือข้างนี้ของเรานะคะ ที่เราอะค่ะจับขาน้องเด็กอยู่เนาะให้เราเอามือค่ะขึ้นมาเป็นรูปตัว C นะคะ แล้วก็ประคองนะคะไว้ที่หน้าของลูกในลักษณะแบบนี้นะคะ ประคองไว้ในลักษณะแบบนี้เนาะจากนั้นค่ะเราก็คือจับน้องอะค่ะนอนบนแขนของเรา หัวลูกค่ะต่ำลง แล้วก็ลำตัวลูกค่ะ คือจะสูงกว่าหัวนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะให้คุณแม่ค่ะใช้ลำตัวของคุณแม่เนี่ยค่ะ แขนของคุณแม่นะคะ แล้วก็ลำตัวของคุณแม่ค่ะหนีบน้องไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ หัวต่ำลงล่างนิดหนึ่งเนาะแล้วให้คุณแม่ค่ะ ใช้สันมือของคุณแม่ตบนะคะเนาะกึ่งกลางสะบักของลูก 5 ครั้งแรงๆ ในลักษณะคือดันให้อาหารมันออกไปทางด้านหน้ายกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5ปุ๊บมือข้างนี้ของคุณแม่จับประคองที่ท้ายทอยของลูกนะคะ แล้วก็พลิกลูกกลับมาอีกทางด้านหนึ่งฟึบแล้วก็ใช้มือของคุณแม่นะคะ ด้านตรงข้าม 2 นิ้วแบบนี้นะกดนะคะที่กึ่งกลางราวนมของลูกนะคะ เรากดหน้าอกนะคะ ลูก 5 ครั้งกึ่งกลางราวนมนะคะ1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะ เราดูซิว่าอาหารนะคะ มันได้หลุดออกมานะคะ ที่ปากของลูกแล้วยังถ้าสมมุติว่าหลุดออกมานะคะ ก็คือใช้นิ้วก้อยของคุณแม่นะคะ เขี่ยอาหารนั้นออก แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ดีขึ้นยังหน้าเขียวเหมือนเดิมทำ step เหมือนเดิมเลยค่ะเนาะมือนะคะเป็นรูปตัว C นะคะ ประคองหน้าน้องไว้นะคะ ให้น้องค่ะนอนบนหน้าแขนของคุณแม่นะคะ แล้วก็ลำตัวของคุณแม่นะคะ แขนของคุณแม่ค่ะหนีบน้องไว้นะคะ แล้วก็คุณแม่นั่งในลักษณะแบบนี้ หัวน้องนะคะ แล้วก็ลำตัวค่ะ คือจะอยู่ต่ำนิดนึงเราจะตบสะบักนะคะ กึ่งกลางสะบักน้องนะคะ 5 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5ปั๊บปึ๊บกลับมาอีกขาด้านหนึ่งแล้วเราก็จะใช้ 2 นิ้วของเรานะคะ กดกึ่งกลางราวนมของลูก 1 2 3 4 5 แล้วก็เช็คว่าอาหารนะคะอยู่ในปากลูกไหมถ้าสมมติมีอาหารหลุดออกมาปุ๊บใช้นิ้วก้อยนะคะเขี่ยออกนะคะโอเคแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคไหมประมาณนั้นนะ แล้วก็จะอุ้มลูกมานะคะ วางไว้บนหน้าตักของเราในลักษณะแบบนี้ มือข้างนี้ที่ประคองขาลูกนะคะคุณแม่ขาเป็นรูปตัว C นะคะ จับที่นะคะเนาะประคองที่ใบหน้าลูกไว้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ให้ตัวลูกค่ะนอนนะคะ บนแขนของเรา แล้วก็แขนของคุณแม่แล้วก็ลำตัวของคุณแม่เนี่ยค่ะโอบน้องไว้ ขาของคุณแม่ด้านนี้เหยียดไปทางด้านหน้านิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ศีรษะนะคะ แล้วก็ลำตัวลูกค่ะ คือจะต้องแบบหัวต้องอยู่ต่ำนะคะโอเคไหมประมาณนี้ แต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นเนาะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สันมือของคุณแม่นะตบนะคะกึ่งกลางสะบักของลูกนะคะ5ครั้งด้วย นะคะเนาะแล้วก็ทำท่าเหมือนดันอาหาร1 2 3 4 5ปั๊บนะคะเนาะอาจจับลูกพลิกฟึบนะคะ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เหยียดออกไปนะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะก็คือจะจับลูกในลักษณะแบบนี้อ่ะนิ้วมือของเรานะคะ2นิ้วกดลงไปนะคะ ที่กึ่งกลางนะคะราวนมของลูก 1 2 3 4 5 แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือวิธีการปฐมพยาบาลลูกที่คุณแม่ทุกคนต้องรู้และทำได้ สมมติว่าความโชคดีมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ และลูกของเราอะค่ะ อยู่ๆก็นิ่งไปเลย อกไม่กระเพื่อมนะคะหมดสติตัวอ่อนปวกเปียกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีลมหายใจอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการก็คือว่าปั๊มหัวใจลูก วิธีการปั๊มหัวใจลูกก็คืออ่ะเราจะวางลูกนะคะ นอนราบนะคะ กับพื้นแข็งๆนะคะ ไม่ใช่ที่นอนนิ่มยวบเนาะแล้วก็จะใช้ 2 นิ้วของคุณแม่เนี่ยค่ะ กดนะคะที่กึ่งกลางราวนมของน้องนะคะเนาะกดลงไปตรงๆนะคะ คุณแม่ด้วยความเร็วและแรงกด 30 นะคะ สลับที่เป่าปากนะคะยกตัวอย่างเช่น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 10เนาะไปแบบนี้เรื่อยๆ อยากให้ลูกได้กินแบบ BLW นะคะคุณแม่ฉันจะทำอาหารให้ลูกกินยังไงหนึ่งเลยกินอาหารเหมือนอาหารที่คุณพ่อคุณแม่ทานในมื้อนั้นๆ แต่คอนเซปต์ก็คือว่าไม่ปรุงรส ไม่มีการใส่เครื่องปรุงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นรสธรรมชาติ ต้องปรุงให้สุกแล้วก็จะต้องนิ่มแม่แล้วมันต้องนิ่มประมาณไหนอ่ะเธอลองนะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นเธอค่ะ จะทำแครอทให้ลูกกิน เธอลองเอาไปต้มหรือไปนึ่งก็ได้ แล้วเธอบีบนะคะ แล้วมันเละคามือ อันนั้นเลยค่ะ คือความนิ่ม feel ประมาณนั้นเลย คือมันต้องเละคามือคุณแม่ได้ แบบนั้นบ่งบอกว่า feel นิ่มประมาณนี้แหละ แล้วลูกของเราเนี่ยในแต่ละวัยเนี่ยเขามีทักษะในการที่จะหยิบอาหารแตกต่างกันอย่างไร น้อยของเราที่อายุโดยประมาณ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือนโดยประมาณนะบางคนก็ 6 7 8 เดือน 9 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะเริ่มจากการที่หยิบจับอาหารนะคะ โดยเขาจะหยิบทั้งฝ่ามือเลยค่ะคุณแม่ค่ะคว้าหยิบของ แล้วเขาจะเอื้อมนะคะ หยิบและของเนี่ย ประมาณสักส่วนหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ในอุ้งมือ แล้วมันจะมีแค่ส่วนน้อยหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะโผล่ออกมานะคะ ตรงนี้คือเขาอะค่ะจะใช้วิธีการหยิบกำทั้งมือและของเนี่ยแทบจะอยู่ในอุ้งมือ แล้วมันจะเหลือแค่ตรงส่วนเนี้ยค่ะโผล่มากินได้แค่ส่วนนี้หั่นอาหารนะคะ ให้ได้ลักษณะคือขนาดประมาณนิ้วชี้คุณแม่ แล้วก็ความยาวเนี่ยค่ะก็ประมาณนิ้วชี้คุณแม่เนี่ยลูกกินค่ะ ลูกเขาก็จะแบบงาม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 นะคะ ก็จะกินได้เมื่อลูกของคุณแม่ค่ะ อายุ step เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก 8-9 เดือน มีพัฒนาการของด้านกล้ามเนื้อของเขาทางด้านมือเองค่ะ เวลาที่เราอะค่ะ เอาอาหารนะคะ ใส่ไปในถ้วย เขาจะใช้วิธีการคือหยิบนะคะโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง มันจะเป็น feel เหมือนแบบจีบนะคะเนาะแล้วก็หยิบอาหารใส่ปากนะคะ เพราะฉะนั้นคือคุณแม่ค่ะอาจจะลอง test ก็ได้ โดยอาจจะเอาแบบไข่ต้มอย่างเงี้ยค่ะหั่นลักษณะเป็นเหมือนแบบลูกเต๋าขนาดแบบพอประมาณแบบลูกเต๋าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วางใส่มือนะคะ แล้วก็อ่ะโอเคนะคะ ลองดูซิกระตุ้นให้น้องหยิบลูกจะสามารถที่แบบหยิบอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบใส่ปากเขาได้ ถ้าแบบนี้บ่งบอกว่าอ๋อโอเค พัฒนาการเข้ามาอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นเราค่ะจะต้องหั่นอาหารนะคะ ให้มันมีความที่เหมาะสมสำหรับวัยของลูกนั้นๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือ 6 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะหั่นยาวสักประมาณสัก 8-9 เดือนนะคะเนาะก็สามารถที่จะ step นะคะมาเป็นหั่นเป็นแบบลูกนี้ก็ได้นะคะ จะต้องเป็น concept คือปรุงสุกนะคะเนาะแล้วก็จะต้องไม่ปรุงรสใด ๆนะคะ แล้วก็จะต้องมีความนิ่มโอเคไหมเพื่อให้ง่ายต่อการบดเคี้ยวอาหารของเด็กนะคะโอเคไหมอันนี้คือเรื่องของการหั่นทีนี้ต่อไปนะคะ แล้วจะเอาอะไรให้ลูกกินมั่งละแม่ ง่ายๆ 5 หมู่เหมือนเดิมนะคะเนาะไม่ว่าเราจะกินแบบบดป้อน หรือว่าเราจะกินแบบ BLW ก็ต้อง 5 หมู่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มตั้งแต่หมู่ข้าวว่าคุณแม่ค่ะจะเอาข้าวมาให้ลูกกิน คุณแม่ก็คือหุงข้าวเป็นลักษณะปกติเลย แต่ให้คุณแม่ค่ะอาจจะแบบบีบข้าวนะคะ ให้มันมีความที่แบบยาวๆนะคะ ลักษณะก็คือเนี่ยเท่าๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่ หรือคุณแม่ค่ะอาจจะแบบเป็นข้าวเหนียวก็ได้ ถ้าสมมติว่าแบบ8-9 เดือนอะไรเงี้ยอาจจะแบบเป็นข้าวเหนียวแล้วก็แบบหุงนิ่มเละนิดนึงนิ่มๆพอประมาณนะคะเนาะแล้วก็บีบปั้นนะคะ ให้มันได้ลักษณะ feel ประมาณนี้นะคะ หรือคุณแม่ค่ะ จะเป็นเมนูคือเป็นเผือก เพราะกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็คือเป็นเผือก เป็นมัน เป็นขนมปังแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือหั่นให้มันมีความที่แบบยาวนะคะพอๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่แล้วก็ความกว้างพอๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมอันนี้คือกลุ่มของข้าวแป้งนะคะ ต่อมากลุ่มของโปรตีนล่ะคุณแม่ กลุ่มของโปรตีนโอ้ยโปรตีนก็มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อปลาตับนะคะเนาะคุณแม่สามารถที่จะเอาปลานะคะ ที่สุกนิ่มเอามาหั่นนะคะให้มันเป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาไข่เจียวก็ได้ค่ะ หั่นให้เป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาไข่ต้มก็ได้ค่ะ หั่นให้มันเป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือหมวดหมู่นะคะของโปรตีน ต่อไปนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่ผัก ผักเนี่ยสามารถกินได้ทั้งเป็นที่เป็นก้านแล้วก็เป็นใบ ถ้าสมมุติว่าเป็นก้านเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีแค่บรอกโคลีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเราอาจจะเอาแบบเอามาต้มนะคะ หรือว่ามันนึ่งให้มันมีความนิ่มก่อน แล้วก็หั่นยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝึกให้ลูกหยิบจับอาหารกินเข้าปากก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกผลไม้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นมะละกอนะคะ ที่แบบมันมีความนิ่มนะคะ แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องมีการหั่นอาหารนะคะ ให้มันมีความที่เหมาะสมสำหรับในแต่ละวัยของลูก แล้วก็ในขณะเดียวกันจะต้องให้มีความครบถ้วนนะคะ ทั้ง 5 หมู่เหมือนเดิม ประโยชน์ของการกินแบบ BLW นะคะ ประโยชน์ก็คือว่าแน่นอนนะคะ ทำให้ลูกค่ะมีความสุขกับการกิน เพราะเขาค่ะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็ฝึกเรื่องของการเคี้ยวนะคะเคี้ยวนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการที่แบบกล้ามเนื้อมือต่างๆดูตาประสาทเกณฑ์อาหารนะคะ ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ฝึกรับผิดชอบนะคะ ต่อตัวเองในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คือสบายไม่ต้องมาเสียเวลานะคะบดปั่นป้อนอาหารนะคะ มีหน้าที่คือแบบสังเกตการณ์แล้วก็ cheer up ลูก อันนี้คือประโยชน์ ถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆ เราจะเป็นแบบบดตักป้อนให้ลูกกินก็ได้นะ หรือว่าเราค่ะจะทำแบบ combo ก็ได้ combo ก็หมายถึงว่า วันที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปทำงาน ก็ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะบดตักป้อนนะคะ ปั่นอาหารให้ลูกของเรากินก็ได้ แล้วก็วันหยุดอะค่ะ เราก็เป็นคนที่แบบให้ลูกกินแบบ BLW แบบนี้ก็ได้นึกออกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคืออิสระทั้งหมดเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ยังแบบโอ้โหใจยังแบบไม่กล้าพอค่ะหญิงนะคะเนาะจะบดตักป้อนอาหารให้ลูกกินก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นนะคะข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ก็ได้ข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ค่ะมีให้เลือกทานนะคุณแม่ค่ะ2 step ตั้งแต่ในส่วนของเด็ก 6 เดือน ถ้าเป็นลูกๆของเรานะคะ ที่อายุ 6 เดือน คุณแม่สามารถให้ลูกกินข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ step แรกนะคะ ที่อายุ 6 เดือนนะคะว่าไม่มีสิ่งกระตุ้นนะคะ ที่จะกระตุ้นให้ลูกแพ้ทั้ง 8 ชนิดนะ แพ้ทั้ง 8 ชนิดก็คือแป้งสาลีนมวัวถั่วลิสงถั่วเปลือกแข็งปลาถั่วเหลืองสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งอาหารทะเลนะคะเนาะสามารถกินได้แบบสบายใจปลอดภัยว่างั้นเถอะ แล้วก็ลูกๆที่เป็น G6PD สามารถที่จะทานได้นะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานระดับสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็แคนาดา เพราะฉะนั้นให้ลูกกินอิ่มอร่อยปลอดภัยสบายใจไม่แพ้นะคะเนาะที่ 10 เดือน 10 เดือนเนี่ยลูกก็จะต้องการปริมาณอาหารที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ความหยาบนะคะอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ให้ลูกนะคะ กินเป็นข้าวเด็กออร์แกนิกนะคะ สูตรสำหรับเด็ก 10 เดือนก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราค่ะยังไม่พร้อมที่จะให้ลูกกินแบบ BLW นะคะ จะให้ลูกค่ะกินเป็นข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้นะคะก็ได้นะคะ สลับกับรสชาติอาหารของมื้อแม่ก็ได้ หรือว่ามื้อไหนค่ะจะให้ลูกกินเป็นข้าวเด็กซองเดอร์เบบี้นะคะแล้วก็ใส่พวกไข่แดงนะคะ เนื้อสัตว์ผักลงไปด้วยก็ได้ก็จะได้แบบอิ่มอร่อยนะคะ ได้สารอาหารแบบที่ครบถ้วนเต็มคาราเบลจัดเต็มเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ คุณแม่แม่ค่ะ